เนี่ยตัดเหมือนกับ สโลป เป็นแอ่งกระทะ
ไม่เกิน
อ่าพอแกะมาก็ ชัดเจน พอมาส่องดูนี่เห็นไหมในซอกตาในเม็ดตาตื้น โอเค นี่ นั่นแหละครับ ดังนั้น ผมไม่เคยบอกให้เพื่อนๆสนใจตำหนิเขาโดนมาเนี่ย
นี่ทั้งนั้น
เพราะเขารับคำสอนว่าถ้ามีหลุมแบบเนี้ย มักจะแท้ แล้วรู้ไหมภาษาเขาเรียกอะไรหลุมศพ
อืม
จริงภาษาเสียงแล้วว่าเนี่ยถ้าเหรียญเป็นหลุมแบบเนี้ย
ชื่อก็ไม่
เป็นมีหลุมศพแบบเนี้ยแท้เลยก็เรียบร้อยเลยจุดตายเลย
ชื่อก็ไม่ดีนะ
แต่นะต้องดูในวัดวัดกลางไอ้หลุมหลุมหลุมนั้นอ่ะ
อ่าไอไอหลุมศพหลุมอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ในขุนแผนบ้านกลาง
รอยหลุม
อ่าก็ ฟังไม่ได้สับจับไปเป็นทฤษฎีก็มาบอกอยู่ในเหรียญก็เรียบร้อย อ่ะก็ เห็นไหม วิธีการ ดูพระว่าแท้หรือเก๊แม้คุณไม่เคยรู้ตำหนิเหรียญนั้น หรือแม้ไม่คุณคุณไม่เคยเห็นเหรียญนั้นเลยแต่ถ้าคุณรู้วิธีการสร้างก็โอเค
มิน่าใช้ทองบางครับ
เขาเรียกว่าแต่งตัว ก็ ไม่ได้ไม่ได้โกงแค่พระโกงทองด้วย
อืม
ทองเลี่ยมมาบางๆก็บอก
อืม
นี่ นะทำมา เป็นบ้าน
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นี่ เนี่ยถ้าหลุมพวกนี้อยู่ที่เดียวกันหมดเรียบร้อยไหม เรียบร้อย การรีดโลหะที่ไม่เสมออะ ถูกไหมครับ มันไม่เหมือนกันทุกองค์หรอก แต่ถ้าเหมือนกันทุกองค์ อันนั้นเป็นจากตัวแม่ละคือเหรียญตัวแม่เนี่ยมันเป็นหลุมแบบนี้ เวลาถอดมาทำบล็อกก๊อปปี้มันก็จะติดทุกองค์ในตำแหน่งเดียวกัน เพื่อยืนยันเข้าไปอีกก็ไปส่อง ส่องมาปุ๊บ มันตื้นไปมิติหนึ่งไหม เห็นไหมถ้าพระปั๊มเนี่ยโอ้โหมันจะคมเลยนะ แต่พระเก๊เนี่ยบล็อกมันไม่ได้เกิดจากปั๊มจากบล็อกเหล็กที่เป็นบล็อกตัวจริงไง พอมาส่องแบบนี้ปุ๊บ เขาบอกว่าเหรียญเนี่ยเหรียญอะไรก็แล้วแต่เวลาคุณดูอ่ะให้ดูใน ลูกตา ถ้าในลูกตาคมถูกไหม ไอ้ตรงซอกเล็กๆตรงนี้ของเก๊ซิลิโคนมันเข้าไม่ถึง
ให้ดูในซอกที่เล็กที่สุดที่ลึกที่สุด
อ่าให้ดูในซอกที่เล็กที่สุดที่ลึกที่สุด นี่ ผมก็ได้เหรียญนี้มานานแล้ว นะผมก็ซื้อไว้ คือซื้อไว้สอน ไม่ได้ขาย จนวันหนึ่งมีโอกาส ได้เหรียญ ปู่ทวดรุ่นสามเหมือนกันมา ขนาดเหรียญนี้ไม่สวยนะเห็นไหม ในเม็ดตา เปลือกตาคมไหม
คมอยู่ลึกด้วย
แล้วอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนเล่นพระไม่แยกบล็อกไง แป๊บหนึ่งคุณหมอ ผมก็เลยนะ วิธีการเดียวที่ทำให้ผมซื้อพระรอดจากพระเก๊ได้คือ ดูว่าเป็นงาน แกะบล็อกสด หรือว่างานถอดซิลิโคน อ่า ดังนั้น โอกาสอันดีเลย ดีว่า ใช่ไหม เราซื้อมา เราจะได้แกะ เอาทองไปเลี่ยมใส่พระแท้ซะ โอ้โหโอ ไม่รู้จะเป็นทองซิ่งหรือเปล่าเนี่ย
ทองบางเหรอ
ก็ บางไม่บางไม่รู้ยังกับกระดาษเลยเนี่ย
โอ้ทองแบบนี้
ฮะ
อย่าไปซื้อนะครับทองแบบนี้
นี่แกะมาจะถึงสามกรัมไหมเนี่ย
ตรงห่วงเขาจะต้องมีข้าวหลามตัดแปะไว้อันนี้ไม่มีเลย
มีไม้บรรทัดไหมตีให้หน่อยสิ นี่โชว์ skill การแกะทองด้วย
ไม่มีครับอีกไหม ไปหมดเลย บางมาก
ฮะ
บางมาก
ทองแบบนี้นี่ เวลาไปตีอีกทีไม่รู้ว่าจะตีได้หรือเปล่าแล้วทองมันจะเด้ง อ่ะ คือทองเนี่ย ถ้าหัวสิงเนี่ยบางๆไม่ได้ยกซุ้มอ่ะ มันจะเป็นทองซิ่ง
ส่วนมากถ้าเป็นข้าวหลามตัดข้างบนห่วงหน้าทางทองดีครับ
โอเคเดี๋ยวไปแกะดูกัน เพราะเหรียญหลายหลายหมื่นนะนะ นี่ พอแกะออกมานี่ชัดเจนเลยโอ
มา เก๋เลย
ข้างมันไม่ใช่ข้างตัดหยาบไง
เขาถึงเลี่ยมทองปิดไง ปิดบัง
ข้างคมกิ๊บ เหมือนจะแอลไปในตรงกลางด้วย นี่ตัวตัดเก๊ เห็นไหมฮะ นี่ถ้าเป็นยุคนั้น มันจะเป็นตัดหยาบ
ไหมเป่าหมดเนี่ย เป่าบอก เป่าอะไร
ตัดเกี้ยงๆไม่คม นี่แต่อันนี้ คมกิ๊บ เนี่ยตัดเหมือนกับ สโลป เป็นแอ่งกระทะ
ไม่เกิน
อ่าพอแกะมาก็ ชัดเจน พอมาส่องดูนี่เห็นไหมในซอกตาในเม็ดตาตื้น โอเค นี่ นั่นแหละครับ ดังนั้น ผมไม่เคยบอกให้เพื่อนๆสนใจตำหนิเขาโดนมาเนี่ย
นี่นั่น
เพราะเขารับคำสอนว่าถ้ามีหลุมแบบเนี้ย มักจะแท้ แล้วรู้ไหมภาษาเขาเรียกอะไรหลุมศพ จริงภาษาเสียงแล้วว่าเนี่ยถ้าเหรียญเป็นหลุมแบบเนี้ย
ชื่อก็
เป็นมีหลุมศพแบบเนี้ยแท้เลยก็เรียบร้อยเลยจุดตายเลย
ชื่อก็ไม่ดีนะ
เดี๋ยวนะต้องดูในวัดวัดกลางไอ้หลุมหลุมหลุมนั้นอ่ะ
อ่าไอไอหลุมศพหลุมอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ในขุนแผนบ้านกลาง
รอยหลุม
อ่าก็ ฟังไม่ได้สับจับไปเป็นทฤษฎีก็มาบอกอยู่ในเหรียญก็เรียบร้อย
สวัสดีพี่ไก่ธนดลครับพี่ทรงยศทรงดาวห้าสิบดวงพี่เต้านุกทรงดาวห้าสิบดวง
อ่า
อ่าพวกล่อข่ายพระเก๊มักจะเอาพระไปเลี่ยม
เรียบนิดนึง ปิด
อืม
รอยตัดให้จับไม่ได้
อืม อืม อืม
นี่เห็นรอยถอดเลย ครบถ้วนกระบวนการ พระ ที่ผลิตจากบล็อกถอดซิลิโคน
ไตคลาสสิกภาษามวย
อ่ะโอเค
<laughs> เดี๋ยวนี้เก๊ทำได้หมดแล้วครับหลุมศพ
ไม่หรอกอันนี้ตัวแม่เป็นหลุมไงตัวลูกก็เป็นหลุมอยู่แล้ว
อืม อ่าใช่ธรรมชาตินะพี่ หลุมหลุมต้องพักกรุครับ ตะกุ
รูเจาะใหญ่มาก
โอ้โห
อ่ะก็ เห็นไหม วิธีการ ดูพระว่าแท้หรือเก๊แม้คุณไม่เคยรู้ตำหนิเหรียญนั้น หรือแม้ไม่คุณคุณไม่เคยเห็นเหรียญนั้นเลยแต่ถ้าคุณรู้วิธีการสร้างก็โอเค
มิน่าใช้ทองบางครับ
เขาเรียกว่าแต่งตัว ก็ ไม่ได้ไม่ได้โกงแค่พระโกงทองด้วย
อืม
ทองเลี่ยมมาบางๆก็บอก
อืม
นี่ นะทำมา เป็นบ้าน
อืม <laughs> สวัสดีครับพี่เจนเน็กซ์ ดูสี่ก็ไม่ผ่านแล้วครับไม่ถึงยุคพี่จอแบนสไลเดอร์
อ่ะโอเค
เข้าใจได้เลยครับแบบนี้พอ
ถ้าแท้เนี่ยในเมตตาในอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นปู่ทวดหรอกจะเป็นหลวงพ่อเกษมกองพันลำปางจะเป็นหลวงพ่อแดงเขาบันไดอีกจะเป็นพระแล้วแต่นะต้องคม มีคำถามอะไรน่าสนใจไหม
ผิวไม่แห้งเลยครับ อาจารย์ต่อไป จะล้มแชมป์อ่า
ล้มแชมป์คือ
คืออะไรครับคุณชาย
อ่ะ
โอ้
อันนี้ก็วันนี้เป็น เรื่องราว เล่าสู่กันฟัง นะครับ
วันนี้ได้พระเหมาอะไรมาบ้างครับอาจารย์
เยอะมากพระวันนี้ เยอะมากพระวันนี้
อาจารย์สอนดูพระทำผิวได้ไหมครับ
พระทำผิวได้สิครับ
อ่า
คือคุณจะรู้ว่าผิวเก่าหรือผิวใหม่อ่ะ
อืม
คุณก็แค่ต้องเคยเห็นผิวเดิม
อืม
ตุ่มดำจะไม่แห้งครับผิว
อืม
อ่า การที่คุณจะรู้ว่า สีทาบ้านสีเก่าหรือสีใหม่คุณต้องก็ต้องเคยเห็นสีเดิม
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว